แชวบช่อง OFF CAR มาแล้วนะครับกับรถหมดสัญญาเช่านะครับราคาเล้าๆต่ำกว่าตลาดนะครับหลักแสนหมดเลยนะครับวันนี้ก็มีไม้มีไม้นะครับก็ก่อนเข้าไปชมนะครับก็ฝากกด ไลค์นะครับกด subscribe ให้ช่องด้วยนี้ไปด้วยนะครับผมอ่ะมาดูข้างหลังผมนะครับก็ใครที่หาสำหรับ cab four นะครับ cab four มาไม่ค่อยบ่อยนะครับมาไม่ค่อยบ่อยปียี่สิบเอ็ดนะ ยี่สิบเอ็ด ปียี่สิบเอ็ดนะครับมาไม่บ่อยนะครับคันนี้ก็ดูภายนอกก็คือ ผมเห็นก็คือสวยแบบ เอ่อเอาว่ามันก็คือไม่ไม่ต้องเคลมเยอะคือที่เนี่ยทุกคันนะรถหมดสัญญาเช่าอ่ะจะมีใบเคลมทุกคันเลยนะครับเราขายตามสภาพนะครับไม่มีกอไม้นะครับจมน้ำไม่เอามาขายนะครับเอาเป็นตีเป็นเกรดแบบแรมมูลไปเลยนะครับคันนี้นะครับก็มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะครับวันนี้ก็มาช้านิดหนึ่งนะครับทำเอกสารเยอะนะมาดูเลขไมล์เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวราคาเอาไว้ทีหลังเลยนะฮะ มาเลขไมล์ก็หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เนาะมันก็มืดๆเนาะโอ้ไม่ต้องจอดแล้วมั้ง <laughs> อ่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันนะครับกับราคา หกแสนสองพันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ายอดจัดจะอยู่ราวๆสัก หกแสน เจ็ดหกแสนแปดนะครับประมาณนั้นหกแสนเจ็ดหกแสนแปดนะแต่เราขายหกแสนสองพันนะครับเป็น four เป็น cab four นะครับเลขไมล์แสนหนึ่งนะครับเกียร์ธรรมดาอ่ะลืมบอกเกียร์ธรรมดาตัว mid นะครับตัว mid เป็นตัวกลางๆนะครับก็ประมาณนี้นะภายในคือเดี๋ยวทำให้สวยได้นะครับอ่ะดูข้างหลังหน่อยนะครับ ยางมองไม่เห็นแล้วปานนี้ อ่ะข้างหลังก็ดูรอบคันก็คือสามารถซื้อได้เลยนะครับอ่ะคันนี้อ่ะเดี๋ยวไปคันต่อไปเดี๋ยวเราไม่กวนตากล้องแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเดินชมเองดีกว่าครับ อ่ะมาแล้วก็มี Fortuner โฟร์ นะครับมี Fortuner โฟร์ หนึ่งคันนะครับที่เข้ามานะครับดูทะเบียนเอานะครับสี่สี่ห้าสามนะปีสองพันยี่สิบนะครับราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน นะครับอ่าปียี่สิบนะครับมามาดูนะครับข้างนอกนะครับวันนี้ก็แปลกเนาะมาไลฟ์มาทำคลิปตอนกลางคืนนะก็เดี๋ยวให้อีก feel หนึ่งอีกรสชาติหนึ่งเหมือนกันนะครับคันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับทุกคันเลยนะครับปลดจากหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะพูดได้นะโอเคเดี๋ยวดูเลขไมล์คันนี้ครับแสนสี่นะครับเลขไมล์คันนี้แสนสี่นะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับแต่เดี๋ยวผมแจ้งกันเลยหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันนะครับนี่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพันนะคันนี้นะตลาดน่าจะขายอยู่ก็เก้าแสนกว่าแหละนะครับ อ่ะก็ดูรอบคันให้นะครับ นี่ก็ได้ feel ไปอีกแบบนึงครับ Sigma โฟร์ นะครับปีสองพันยี่สิบนะครับ อ่ะแล้วถ้าใครดู Fortuner ไม่ เอาไม่เอาโฟร์อ่ะอยากขับสองมีข้างๆครับผมนี่คันนี้นะครับปีสองพันสิบเก้าจุดยี่สิบนะครับเก้าสองหนึ่งหกนะอ่ะมีนิดนิดนึงนี่มีเปิดใบเคลมให้นะครับทุกคันมีใบเคลมให้นะครับพี่ไปจ่ายค่าเซฟเอาเองนะครับ ราคาต่ำกว่าหลักแน่นอนนะครับเลขไมล์นะไม่แสนสี่กับแสนห้าคันนี้นะมีสองมีด้วยกันสองคันมีแปดแสนหนึ่งหมื่นกับแปดแสนสามหมื่นสองพันนะครับมีแค่นี้นะครับ ปีสองพันสิบเก้าจุดยี่สิบนะครับนี่ ก็อันนี้มาเอาตัวอย่างมาให้ดูหนึ่งคันนะครับ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เรารับประกันนะครับรับประกันนะว่าไมล์มันแท้แน่นอนนะฮะไม่ต้องห่วงเพราะว่ารถหมดสัญญาเช่าพวกนี้เราจะต้องเข้าศูนย์เป๊ะทุกระยะนะครับมันจะต้องเข้าศูนย์แม่นๆนะครับคันนี้เลขไมล์แสนสี่อ่ะคันนี้เลขไมล์แสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับนี่ ปี สองจุดสี่ วี นะครับปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับมีด้วยกันสองคัน ที่ยังจองได้นะที่ยังจองได้วันนี้มีการเปิดราคาอาทิตย์ขึ้นมาโหจองกันดุบดับดุบดับดับเลยอืม อ่ะให้ดูรอบคัน แหมยังยังจองได้อยู่นะครับสภาพดีคริบๆนะครับ อ่ะโอเคมาถึงนะครับฮุนไดบ้างนะครับมาถึงฮุนไดบ้างนะครับคันนี้นะครับฮุนได Starex ครับปี สองพันสิบเก้า นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูนะครับว่าหรูขนาดไหนครับคันนี้หนึ่งล้านนะหนึ่งล้านสามนะล้านสามสองพันนะครับ นี่เบาะมิกกี้เมาส์ข้างในนะครับอันนี้ก็พอจะดูได้อยู่นะสวยอยู่นะครับ สวยอยู่ที่แปลว่าสวยนะฮะ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับประตูก็น่าจะเป็นประตูเลื่อนแหละ เพราะเราขายรถหลายคันนะ จำสเปคไม่ค่อยได้ อ่ะนานๆมาทีนะครับนี่อ่ะดูข้างหน้านะครับใครก็เป็นสายหรูนะครับมีเงินล้านสามก็จัดเลยนะครับ ซื้อสดนะครับไม่เก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ค่าโอน สองพันเจ็ดร้อย ทุกคัน อ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างในกันนิดนึง มีอะไรบ้าง ก็ถ้าเกิดว่าเป็นครอบครัวที่นั่งชิลๆนะ อ่ากี่คันอ่ะหนึ่งคนสองสามสี่ห้าหกหกคนเจ็ดคนประมาณนี้แต่หกคนกันเลยสวยๆอ่ะทะลุไปทางนี้ครับก็เป็นประตูเลื่อนสองบานนะครับ อ่าไฮโซจัง อ่ะเดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันหน่อย ไปครับมืดๆหน่อยนะ ดูเลขไมล์นิดนึงครับถ้ามองไม่เห็นเดี๋ยวผมมองให้เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันแปดสิบแปดกิโลเมตรนะครับนี่ปีสิบเก้านะครับล้านสามสองพันนะครับ ตัวแกรน Starex พรีเมียมนะครับข้างหลังผมเห็นคำว่าพรีเมียมนะ อะไรที่ว่าเป็นคำว่าพรีเมียมดูดีเสมอ อ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะไปรถตู้บ้างครับ รถตู้เกียร์ออโต้นะครับนะปี สองพันยี่สิบ นะครับ สองจุดแปด หน้ายาวนะครับดีเซลเกียร์ออโต้ราคาเริ่มต้นนะครับ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับราคาปรับลดลงมาแล้วนะราคาปรับลดลงแล้วนะครับเพราะว่าจะเข้าอีก สามร้อยคันนะครับในทั้งปีนะไม่ใช่ทั้งเดือนนี้จะเข้าอีกสามร้อยคันนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาและออโต้นะครับเกียร์ธรรมดาก็ราคาลดนะครับเหลือ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เก้าแสนสามหมื่นหกพัน นะครับเพิ่งเพิ่งได้ราคามาใหม่นะครับก็เลยจำไม่ค่อยได้นะ อยู่ราวๆนี้นะครับ ใครที่ซื้อรถตู้ช่วงนี้คุ้มนะครับใครซื้อก่อนหน้านี้ก็ก็ถือว่าก็ต้องซื้อก่อนเจ็บก่อนนะครับเรื่องปกติ คันนี้ไม่เสร็จอ่าหมื่นห้าเอาโห ไม่ไม่หมื่นห้าเลยคันนี้ เกินเรื่องไม่เกินนะครับ มีไมล์หลักหมื่นด้วยนะแล้วก็มีไมล์หลักแสนนะใครซื้อก่อนได้ก่อนนะครับใครซื้อก่อนได้เลือกเลขไมล์ก่อนนะครับ อ่า ก็ไปดูในลานบ้างนะครับอันนี้ก็มี เอช อาร์ วี นะครับ เอช อาร์ วี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคา หกแสน นะครับ ไม่แน่ใจว่า สิบเก้า หรือ ยี่สิบ แต่ว่าราคานะครับ หกแสนเก้าพัน กับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับมีสองราคานี้มีสองคันนะครับ นี่เอ้ยคือมันดูกลางคืนแล้วมันก็ดูไม่ค่อยสวยเลยนะมันดูไม่ค่อยออกอ่ะมันดูไม่ค่อยออกเป็นรถอะไรอ่ะ <laughs> เออแต่ก็ด้วยความเงางามจริงๆรถไม่ได้ล้างไงนะรถไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับรถไม่ได้ล้างนะครับเราขายตามสภาพนะไม่ว่าจะเป็นรถตู้ฝั่งนู้นนะครับหรือจะเป็นรถอะไรก็ตามแต่เราจะไม่ได้ล้างนะเราส่งเราส่งส่งมอบนี่เราทำสปาให้สปาภายนอกภายในเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เบาะเบิกก็ถ้าเกิดว่ามันเลอะมากก็เอามาเอามาฟอกนะครับอ่ะสำหรับโครงส้มนะครับโครงส้มและ เอ่อ ล็อตล็อตที่เข้ามาสิบห้าคันยี่สิบคันเนี่ยหมดแล้วนะครับนะหมดแล้วราคา สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน เริ่มต้นนะจะไปถึงเกรด A เนี่ยราคา สามแสนหกพัน นะครับผมจองไปสี่คัน <laughs> เออปี สองพันสิบเก้า นะครับเขาเรียกว่าโครงส้มอันนี้เขาเรียกว่าโครงส้มนะครับ สองจุดสี่ J plus นะครับแล้วก็มี สองจุดสี่ J นะครับที่เข้ามาในราคา สามแสน นะครับ สามแสน เออก็ดูนะครับสวยก็คือสามารถที่จะเราลอกติ๊กเกอร์ให้อยู่แล้วนะครับเพราะหน่วยงานเราเขาไม่ยอมรับให้เราแบบว่าปล่อยไปอย่างนี้แน่นอนนะครับเราลอกติ๊กเกอร์ให้แน่ๆนะครับสปาเครื่องยนต์ภายในนะครับภายในก็ฟอกบงฟอกเบาะให้พร้อมนะครับอันนี้คือบริการจากทาง อาคเนย์แคปิตอลนะครับ <coughs> หรือจะเอาแบบว่าไปแบบเนียนๆก็ได้นะอ่ะโอเคไปแล้วก็ไปดูสต็อกรถตู้นิดนึงนะครับ นี่ผมว่ามันก็สวยนะหมายถึงว่าหมายถึงว่าบรรยากาศตอนกลางคืนนะเพราะว่าเราเพิ่งได้รับสิทธิ์เพิ่งได้รับสิทธิ์ในการที่เราจะมารีวิวตอนกลางคืนเนี่ย วันนี้เองวันนี้วันแรกนะครับในรอบหกเดือนนะครับ <laughs> อ่ะดูเราอยู่กันที่ไบเทคบางนานะครับนี่ไบเทคบางนา ไบเทคบุรีบางนานะครับติดไบเทคเลย คือประตูสุดท้ายของไบเทคอ่ะก็ประมาณสักสิบเมตรนะเดินมายังได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรถคันอื่นๆบ้างนะครับมา ก็ตระกูลพวกโฟเนี่ยไม่ค่อยมีนะใครที่ถามมาก็ก็เนี่ยเริ่มมีแล้วนะครับเมื่อกี้ไงต้นคลิปนะครับไอ้ไอ้คันพวกนี้ไม่ได้ขายนะครับเหลือแค่คันนั้นคันเดียวนะครับ อ่ะเห็นไหม มันมีทั้งคันที่มีราคาและไม่มีราคานะครับเดี๋ยวผมบอกก่อนนะว่ารถหมดสัญญาเช่าของอาคเนย์เนี่ยคือเราจะจำหน่ายโดยบริษัท อาร์ ดี ดี Car Center นะครับซึ่งมีด้วยกันสามโกดังนะครับโกดังเทพารักษ์นะครับแล้วก็โกดังบางนาจอดรถประมาณสักพันๆคันประมาณเกือบพันคันนะครับโกดังเทพารักษ์ประมาณห้าร้อยคันนะครับนะเข้ามาต่อ ต่อปีเนี่ย สองหมื่นสามพัน คันนะครับเราขายให้กับลาบามูลนะครับเราขายให้กับเต็นท์เจ้าใหญ่แล้วก็เต็นท์รายย่อยอย่างเช่นพวกเรานะครับก็เป็นรายย่อยนะครับก็ถ้าซื้อคันสองคันเงี้ยไม่ได้ลดนะก็คือไม่ลดไม่เพิ่มนะครับผมขายราคาเท่ากับบริษัทเลยเป๊ะนะค่าโอน สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับก็ถ้าเกิดว่าคุณจ่ายตังค์แล้วปุ๊บก็มาสักสามสิบวันนะครับก็ได้เล็บได้รับเล่มนะถ้าคุณซื้อไปขายก็ใจใจเย็นหน่อยนะฮะเออเพราะส่วนใหญ่เขาซื้อไปขายกันนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของการจองนะครับเราก็โอนจองเข้าบริษัท ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็โอนจองเอ่อโอนส่วนที่เหลือนะครับเข้าอาคเนย์แคปิตอลเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องทำคลิปอ่าหน้าปกประมาณนี้นะ นี่หน้าปกสวยๆนะครับ เล็กสิบนาทีนะครับก็ฝากกดหัวใจ <laughs> ไม่ใช่ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับช่อง OFF CAR ด้วยนะครับใครสนใจรถนะครับก็ศูนย์ แปด สองครับ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ห้า หกนะครับนี่คันนี้คันนี้ที่ผมพูดถึงไงอีกคันหนึ่งอ่ะที่ผมพูดถึงว่ามันมีอีกคันหนึ่งที่เราจองได้ครับ Fortuner ที่เป็นอ่าแปดแสนคันนั้น แปดแสนสามหมื่นสองพัน คันนี้ แปดแสนหนึ่งหมื่น ประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็อีกสองคันถูกจองแล้วนะครับ นี่ นี่จักรวาล Fortuner นะครับ แล้วก็แคปคันนั้นของผม <laughs> ใช่ป่าวะ ใช่ไหม เออ ลูกค้ารอจัดไฟแนนซ์อยู่นะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับซื้อสดไม่เก็บ แวต นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่คิดนะก็คือก็แค่ซื้อสดกับค่าโอน สองพันเจ็ดร้อย นะครับไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลนะบุคคลธรรมดาเสียเท่ากันครับไม่มีการเพิ่มนะ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับนี่ก็เป็น มหกรรมรถ อัลติสทั้งหลายนะครับเข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบประมาณนี้เดี๋ยวราวๆนี้นะครับจะเข้ามาประมาณเกือบไม่เกินสิบคันนะครับประมาณนี้ก็ราคาโดยเฉลี่ยนะครับก็ สองแสนเจ็ดหมื่น บ้าง สองแสนแปดหมื่น สองแสนเก้าหมื่น นะถ้าเกรดที่ชนมาแต่ถ้าเกรดที่ไม่ได้ชนก็เกรด เอ บี ซี เงี้ยอยู่ที่ สามแสน กลางบ้างนะ สามแสน ปลายบ้าง สี่แสน ห้าแสน ก็มีแล้วแต่ปีไงแล้วแต่ปีที่ผมพูดนี่คือปีสิบเจ็ดนะวันนี้เพิ่งจองมาคันหนึ่งนะครับ แล้วก็มี หนึ่งจุดแปด นะมี หนึ่งจุดแปด เดี๋ยวผมว่าผมก็เดินไปดู หนึ่งจุดแปด ให้พี่หน่อยดีกว่านะครับปีสองพันสิบแปดนะครับอ่า หนึ่งจุดแปด อี นะเป็น หนึ่งจุดแปด อี ถ้าเป็น หนึ่งจุดหก จะเป็น หนึ่งจุดหก จี นะครับออโต้เป็นออโต้นะ หนึ่งจุดแปด อี ราคา เอ่อ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ครับผมผมจำราคาได้เพราะผมเสนอลูกค้าอยู่นะครับก็ใครคิดว่าจองเร็วกว่าเขาก็ได้นะครับไม่มีปัญหาแล้วก็แปดเก้าศูนย์คันไหนเนี่ยที่เราที่เราดูไว้ไม่ใช่คันนี้ อ่ะนี่คืออีกคันหนึ่งนะครับ เอช วี ที่ผมบอกมีสองคันนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กับ หกแสนเก้าพัน นะครับก็เลือกเอานะครับสอง สองคันนะครับ เลขไมล์มี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน กับ สองแสนสองพัน นะครับเลือกเอา คันไหนนะที่เราดูอยู่ไม่ใช่คันนี้นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับนี่ ก็มีรถเข้ามาครับในในเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวคงจะมีเข้ามาอีกวีคที่สามนะครับก็จะเป็นโครงส้มแบบที่เราเห็นเมื่อกี้นะราคา สองแสน ปลายๆหรือ สองแสน กลางนะครับหรือก็ สามแสน ต้นประมาณนี้นะครับปี สองพัน ไม่รู้ว่าเข้ามาเป็นปี สิบหก หรือ สิบเจ็ด นะครับล่าสุดก็มีเข้ามาเป็นปี สิบเก้า ไงอืม ทีนี้เราดูรถพวกรถตลาดมากแล้วนะจริงๆมันมีรถอย่างอื่นนะครับที่เราขายได้ด้วยนะครับบางทีเป็นรถหางพ่วงนะบางทีมี MU-X ด้วย MU-X ราคา เจ็ดแสน ปลายนะครับ แล้วก็มีเนี่ยซูซูกิคันนี้นะครับ ซูซูกิผมไม่ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรแต่ราคาผมรู้ สองแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับเลขไมล์ห้า ห้าหมื่น ซูซูกิแครี่พิกเออแครี่พิกอัพหรือสักอย่างอะประมาณนั้นอะอืม คันนี้ เลขไมล์ห้าหมื่นนะครับสองแสนสองนะครับสองแสนสองหมื่นห้าพันนะครับคันนี้ใครสนใจคันนี้ก็ทักเข้ามาได้นะครับที่ช่อง OFF CAR นะเดี๋ยวฝากเดี๋ยวแปะเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับ ก็โซนนี้ช่วงต้นรถนะครับก็เข้ามาค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวเราไปดูรถหรูบ้างนะครับ รถหรูเนี่ยเดี๋ยวต้องเข้ามาทักทักราคากันเอาเองนะครับเพราะว่าผมจำไม่ได้หมดเราไม่ใช่สายรถหรูนะครับแต่ว่าเราขายได้นะครับสองคันนี้ตอนแรกยังมีอยู่นะครับวันนี้โดนเคลียร์ไปหมดแล้วนะครับมีคนจองแล้วแล้วก็ส่วนคันนี้นะครับ Mercedes-Benz นะครับ Sprinter ราคาสองล้านกว่าๆนะครับขายเรียบร้อยแล้วนะฮะเพิ่งไปลอกลายมาไม่กี่เมื่อวานนี่เองนะครับหากันไม่เจอแล้วลอกลายตรงไหน อ่ะแล้วก็มันจะมีส่วนของ รถตู้หน้าสั้นด้วยนะครับราคาหก หกแสนเจ็ดแสนเนี่ยอยู่ราวๆนี้ประมาณนี้ถ้าเป็นปีสิบแปด สิบเก้านะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าจะมีมีเข้ามาบ้างนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องเข้ามาติดตามกันนะครับแล้วก็รอนะครับรอช่วงเวลาที่เขาเข้ามาแล้วเราก็ต้องจองให้ไวนะครับ อ่ะมี plug-in hybrid เป็น Mercedes-Benz ด้วยครับ X X เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ วัน นะครับหายไปคันหนึ่งแล้วนะครับจองแล้วถูกส่งมอบไปเมื่อวานนะแล้วก็มีคันหนึ่งที่ผมอยากนำเสนอนะครับนี่ อันนี้อาจจะราคาตึงหน่อยนะใครซื้อได้ก็ซื้อนะครับแต่ผมว่ามันตึงไปนิดหนึ่งนะ เคยจัดไฟแนนซ์เนี่ยตอนนี้ยอดจัดนะของปีสิบเก้าไฮบริดนะ เอาผ่านไฮบริดเนี่ยอยู่ประมาณสักหลอกสองล้านสามถ้าเป็นกสิกรนะครับบูบุ๊กนะแต่ถ้าเป็นกับ ที ที บี จะสองล้านหนึ่งแต่เขาขายสองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันนะครับก็ผมว่ารออีกสักนิดนึงอีกสักนิดนึง มีมีโอกาสลงแน่นอนนะครับมีโอกาสลงนะครับรอนิดนึงเพราะเขาตึงไปหน่อยมันไม่ใช่สไตล์ถ้าถ้าเป็นสไตล์ของเราก็ต้องแบบว่ายอดจับต่ำกว่าประมาณแสนหรือสองแสนอะไรเงี้ยเพราะงั้นมันเลยยังอยู่นะครับทั้งสามคันเลยเลขไมล์แสนหกแสนเจ็ดแสนแปด ไอ้แสนหกแสนเจ็ดแล้วก็แสนเก้านะครับนะสามคันสองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกหมื่นสองพันอ่าแบบนี้นะครับแล้วก็มี อี สาม ห้าศูนย์ อี ซี สาม ซี สามร้อย อี นะครับแบบปลั๊กอินก็มีนะครับใครสนใจเข้ามาได้นะครับอ่ะฝั่งนี้หมดยังอ่ะมีวันนี้ครับเปิดราคาเรื่องของ หัวเดี่ยว อีซูซุ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ครับผมเปิดมาทั้งหมด สิบห้า คันนะครับวันนี้ผมจองไป สอง คันนะครับให้กับพี่เมย์เพชรบูรณ์นะครับก็ราคานะเริ่มต้นเนี่ยถ้าเป็นเกรดที่ชนมาเนี่ยเกรดมีชนเนี่ยคือเกรด E ใช่ไหมก็ราคา สามแสนห้าหมื่น นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเกรดที่เป็นเกรด B A อะไรเงี้ยถ้าเป็น A จะเป็น สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะครับ สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะมีด้วยกัน สิบสอง สิบสาม คันตอนนี้พอผมผมจองไป สอง คันใช่ไหม อ่าเหลือ สิบสอง คนอื่นจองไปด้วยเหลือ สิบ ไม่ถึง สิบ แล้วตอนนี้ไม่ถึง สิบ แล้วครับเลขไมล์ที่ผมจองมา เจ็ดแสน เออ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับนะ สามแสนเก้าหมื่น ปี ยี่สิบสาม นะครับรถสองปีเองนะครับราคาป้ายแดง ห้าแสนแปดหมื่น ห้าแสนเก้าหมื่น นะ พอผ่านมาสองปีประหยัดขึ้นไหมเหลือ สามแสนเก้าหมื่น นี่คือแบบเนียนๆเลยนะเออถ้าเอารถชนมา สามแสนห้าหมื่น เองเออถ้าซื้อไปให้ลูกน้องใช้ไม่ต้องซีเรียสซื้อ สามแสนห้าหมื่น เลย อ่ะฝั่งนี้ก็เดี๋ยวเอาไปเช่าทดแทนนะครับไม่รู้ว่าจะปล่อยมาอีกไหมแต่ที่แน่ๆมันจะมีคันหนึ่งที่ปล่อยมาครับคุณผู้ชมก็คือ D ไม่ใช่ดิรถของอ่า Vios นะครับ Vios ดี แท็ก เฮ้ยขอโทษทีขอโทษทีเขาไม่ให้เราพูด รถอันนี้เป็นโกดังของรถเช่านะครับก็เป็นซับอาคานะครับก็มีทั้งยาริสนะครับที่เราจะได้ซื้อกันเนี่ยมียาริสมี Vios อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ขายนะทุกคน นี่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  หลัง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 อ่าผมว่าอีกสักสองสามปีนะเราจะมีรถไฟฟ้านะครับที่มาขายในลานอาคเนนะคุณรอได้ไหมล่ะสองสามปี มี บี วาย ดี Good Cat นะมี S เอ่อ T P O S ศูนย์เจ็ด อะไรเงี้ย มี แอล ศูนย์เจ็ด ด้วย เขาต้องปล่อยมาขายแน่นอนอยู่แล้วเขาเอาเก็บไว้ทำไมถูกไหม อ่านี่ก็เป็นทรงของรถที่จองแล้วแล้วก็รอส่งมอบนะครับแต่เป็นแถบนี้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นแถบนี้ทั้งหมดเลย อ่ะแล้วก็นี่คือน่าจะเป็นน่าจะเป็น เอ่อของขวัญของคน ช่อง OFF CAR ครับในเดือนนี้ Vios ครับผมอยู่มาสาเอ่อประมาณครึ่งปีนะครับ Vios มาไม่ถึงสี่คันนะครับล็อตนี้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคันหกคันเดี๋ยวเขาจะปล่อยให้เราขายนะครับในราคาผมเชื่อว่าประมาณหลักประมาณ สามแสนแหละนะครับกลมๆมันเคยมี Vios แสนเก้ามันเคยมี Vios สองแสนเจ็ดมันมันเคยมี Vios สามแสนห้าก็เดี๋ยวดูว่าเขาเปิดราคาเท่าไหร่นะครับถ้าต่ำกว่าตลาดหลักแสนเนี่ยมีคนซื้อนะครับ ถึงแม้ว่าต่ำกว่าตลาดประมาณสักสามไม่สี่หมื่นก็มีคนซื้อนะเพราะว่าดูสภาพเนี่ยนี่เขาเพิ่งแกะสติกเกอร์มานะ งั้นแปลว่าสีเขาไม่ได้กระทบอะไรเลยนะครับเพิ่งแกะสติกเกอร์มานี่ Vios นี่อยากขายห้าคันนี้รถเลยได้ไหมล่ะมีใครมาเหมาไหมเพราะบางทีเสนอเต็นท์ไปเต็นท์เอาหมดเลยนะทำไปเล่นไปนี่นี่มันมาจากนี่นี่คือสีขาวสองคันใช่ไหมแล้วก็มีสีเงินสามคันผมไม่รู้นะนี่นี่แล้วก็มีฝั่งนู้นด้วยเห็นไหมพอแกะพอแกะสติกเกอร์แล้วก็เป็นอย่างนั้นนะ นี่เขากำลังไล่แกะอยู่เพื่อที่จะ ให้เรามาขายนะครับนี่นะใครรอ Vios อยู่นะครับนี่ ผมว่านะหน้าปกคลิปควรจะต้องเป็น Vios นะถูกไหม นี่ Vios เคยขายอยู่แสนเก้าเคยขายอยู่สองแสนเจ็ด สองแสนห้า สามแสนห้าผมไม่รู้ว่าไงผมไม่รู้ว่ามันเป็นปีอะไรนะครับถ้ารู้ว่าเป็นปีอะไรผมจะเดาค่อนข้างเป๊ะอยู่นะราคาที่เปิดออกมา อืมก็อันนี้ก็เป็นโซนล้างนะครับของ อาคเนย์แคปิตอล นะ ก็ใครสนใจนะครับอย่างที่ผมบอกนะ เข้ามาติดต่อได้นะครับ เรานะเป็นเจ้านะครับแห่งรถเช่านะครับรถใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดในประเทศนะครับ สองหมื่นสามพัน คันต่อปีนะครับก็เพิ่งจะมาเปิดขายไม่กี่ปีนี่เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราซื้อรถนะแบบใครที่แบบไม่อยากจะเจอหลอกไม่อยากโดนหลอกรถกอไม้ไม่อยากโดนหลอกพวกเอ่อรถ เรียกอะไรวะเอ่อลบจมน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับกอไม้จมน้ำพลิกคว่ำอ่ะพลิกคว่ำเราก็มีนะเราก็แต่เราก็บอกแล้วเป็นเกรด E มันก็คือถูกส่งเราไปมุมแล้วคันนั้นนะครับ เพราะว่าเราต้องบอกอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีรถหลาย segment รู้สึกว่า MU-X จะจะเหลืออยู่คันสองคันมั้งนะครับจะเหลืออยู่คันนึงแหละ เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน มั้งถ้าจำราคาไม่ผิดนะ เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ปียี่สิบนะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel นะครับมี ดี วี ดี Navi ด้วยนะครับเราไม่สามารถเปิดรถให้ดูได้อะเพราะว่าเราไม่ได้เบิกกุญแจ MU-X มามันมีคันเดียวนะครับอ่ะก็ดูช่วงเวลากลางคืนนะครับ นี่โกดังบางนาครับอยู่ติดไบเทคบางนานะครับผมนี่ไอ้ไอ้ตรงนี้ทำหน้าปกได้สวยเลยนะครับแต่มันไม่เกี่ยวกับ Vios เราเนาะเราน่าจะไปขาย Vios มากกว่าครับเพราะว่าเขากำลังจะเปิดให้เราขายนะครับนี่ก็ใครที่จะเข้ามานะครับเราอยู่ที่โกดังบางนาครับอยู่ติดไบเทคบางนาเลยนะครับนี่บรรยากาศตอนช่วงประมาณสักเกือบเกือบสองทุ่มนะครับทุ่มกว่าๆนะแล้วก็โซนนี้นะครับก็เป็นโซนแบบรถแบบ เอ่อจริงๆมันก็เป็นหัวเดียวตีตู้แหละมันมีทั้งรีโวมาบ้างนะครับแล้วก็มีทั้งอีซูซุมาบ้างครับก็เราก็ดูว่าล็อตไหนมีเป็นอะไรแต่ล็อตเนี่ยมันเป็นอีซูซุ หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับแล้วก็เป็นปียี่สิบสามด้วยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะราคามันก็จะสูงๆหน่อยนะครับแต่สูงยังยังไงก็ตามไม่ถึงยอดจัดแน่นอนแล้วก็ต่ำกว่าหลักแสนบางทีก็ เจ็ดหมื่น บางทีก็ สี่หมื่น เจ็ดหมื่น แสนสองบ้างก็แล้วแต่อารมณ์ครับแล้วแต่อารมณ์ผู้บริหารอาคเนย์ว่าเขาจะปล่อยขายเท่าไหร่นะครับ อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวเราเตรียมเก็บรถกันแล้วนะครับเราเตรียมเก็บรถกันแล้วเพราะว่ามันมันน่าจะเราขอมาแค่สองทุ่มนะครับ นี่บรรยากาศกลางคืนก็เป็นแบบแบบนี้นะครับ อ่าก็มีคนทำคงทำคลิปนะเพราะนั้นเนี่ยมีคนจองทุกวันนะครับเราจองกันเป็นสิบคันทุกวันนะเพราะนั้นรถมันเยอะก็จริงแต่ว่ามันก็มีคนรอเอาตลอดเวลานะครับเพราะนั้นเนี่ยใครจะซื้อก็รีบตัดสินใจนะครับอย่าไปรีรอหวานเย็นไม่ได้รถนะครับที่นี่นะครับวิธีการซื้อรถก็ง่ายๆครับผม เพียงแค่บริษัทนะครับ ห้าพัน บาทแค่นั้นนะครับแล้วก็ล็อกรถได้สิบห้าวันถ้าเกิดว่าคุณแบบว่า ไม่เอ่อกล้องอยู่ไหน ตรงนี้หรือตรงนี้ น่าจะตรงนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดคุณไม่ผ่านไฟแนนซ์นะครับซื้อไฟแนนซ์ก็ได้นะถ้าคุณไม่ผ่านไฟแนนซ์นะครับก็คืนจองให้หรือว่าไม่ชอบรถอะไรเงี้ยคืนจองได้ทุกกรณีนะครับแต่ถ้าสิบห้าวันแล้วคุณยังไม่มาเอารถไม่มาดูรถอะไรเงี้ยเราคืนจองให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกกรณีนะครับแล้วก็เอารถคืนกลับสู่โกดังนะนี่คือแค่นี้นะครับอ่ะใครที่สนใจนะครับก็ช่อง OFF CAR นะเราจะมาทำคลิปทุกๆวันนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็หน้ามันแผลบเลย โอเคก็เดี๋ยวเราไปนะครับไปเตรียมเก็บรถก่อนนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับจะมีรถอะไรใหม่ๆก็เข้ามาติดตามกันนะครับแล้วก็มีทั้งบ้านดำบ้านแดงนะครับช่องชื่อช่องเดียวกันนะครับฝากด้วยนะครับศูนย์ แปด สองครับ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ห้า หกนะครับผม Off Phawat นะครับเป็นเซลล์จาก อาคเนย์แคปิตอลนะครับก็จัดจำหน่ายโดย อาร์ ดี ดี Car Center ครับสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน